สวัสดีเจ้า ป้าดาวไปซื้อเนื้อวัวมากิโลหนึ่งเนาะ กำเดียวจะเอามาต้มยำเจ้า เอามาต้มยำใส่พริกลาบเนาะ ใส่ผักไผ่หอมดวนเจ้า ไปเจ้าป้าดาวเอาจิ้น เอาเนื้อไปหั่นใส่หม้อก่อนเด้อเจ้า ต้มต้มเจ้า แล้วก็เอามายำเนาะ พอดีไปซื้อเนื้อมาเจ้า เนื้อวัว เนื้อวัว โทรสั่งเขานะ แล้วเปิ่นเอามาส่งให้ถึงบ้าน ร้านใกล้ๆบ้านนี่แหละ เดินไปกับประมาณสักสิบนาทีเนี่ยเนาะ ต้มยำเจ้า โอ้ กกตีนใหญ่แล้วไปเนาะ <laughs> กกตีนใหญ่แล้วไปอีกอะ ต้มจิ้นงัวนะเจ้า จิ้นงัวหรือว่าเนื้อวัว เนื้อวัวค่ะ ต้มแล้วก็จะเอายำใส่พริกลาบเหนือ ป้าดาวหันผักไผ่หอมดวนหลังบ้านงามงามเจ้านานี่เจ้า หน้าหนาวปลูกอะไรอย่างก็งามเนาะผักไผ่หอมดวนนี่มันสู้หนาวเนาะ แต่หน้าฮ้อนนี่ตายหมดเจ้า ก็ไปซื้อมาปลูกแหมใหม่ เป็นแบบนี้ทุกปีเลย ผักไผ่หอมดวนผักชีไทยนี่ต้องปลูกหน้าหนาว หน้าฮ้อนปลูกมาได้กินเจ้า ตายหมดตอนมันฮ้อนเนาะ <coughs> เอาละเจ้า เปิดละ เติมหน้าไปสองข้างเจ้า <laughs> เปิดแล้ว เปิดแล้ว แล้วเจ้าสุกละ สุกละ พอดีอยากกินต้มยำจีนเนาะ ก็เดี๋ยวจะสั่งสักสามกิโลกันเจ้า ใกล้ปีใหม่ก็เดี๋ยวจะปิดเนาะ พริกลาบเจ้าพริกลาบ เอ้ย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 ดีนะเนี่ยฝาอ้อมเกลือตกเนี่ย ทุกครั้งมันจะฝามันนะเจ้า นี่ละ ดีนะออมมันแบบตกนะ ผงชูรสเจ้าผงชูรสต้นหอม ผักชีไทย สะระแหน่ ผักแพรว ใส่ไปเจ้า หน้าหนาวยังแค่น้อยเจ้าปลูกผักเรานี่ปลูกได้ หน้าฮ้อนปลูกบ่ได้เลยตายหมด มันฮ้อนเนาะ พอจะเข้าหน้าหนาวก็ซื้อมาปลูกใหม่ เปื่อนเปื่อนทางเพชรพวกก็เก็บมาฮื้อผ่องเนาะ คนที่อ้ำเป็นทำสวน เก็บใส่กล่องส่งมาฮื้อ น้ำยังห่อนออกลวงลวงเจ้า พักใส่ในนี้เยอะก็ไม่ได้เนาะ กำเดียวมันก็จะยุบหมด กำเดียวเอาไปโรยตั้งหน้าถ้วยเจ้า ซื้อมาต้มยำกันดูเนาะ ก็ป้าดาวเอาอัน อันนี้มาแล้วป้าดาวเอาไปไว้ที่ไหนนี่ จ้อน จ้อน อ๋อ อยู่นี่ เอาไปอยู่ในถุงพริกเจ้า อืม เผ็ดขนาด พริกลาบนี่เผ็ดเนาะ สั่งบนละเจ้า สั่งถึงสองถุง ถุงหนึ่งครึ่งกิโล เอาสองถุงเจ้า เอาติดผลผลิตออกใหม่เนาะ มันจะอยู่ได้เป็นปีๆเจ้าของพวกเนี่ย มาเจ้าต้มยำกันดูเจ้าต้มยำจีนเนาะ ยำเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้ายำจิ้นงัวเนื้อเอ็นปีน่อง ซื้อมาทำกันดูเจ้าล้ำล้ำงดงดนะต้มเปื่อยๆเจ้าบ่ต้องรีบบ่ต้องร้อน ยำใส่พริกลาบเหนือเจ้าเหมาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ